3 2 คิว action
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่คำชะโนดนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาฟังสาระดีๆ กับเรื่องการบูชาปู่นะฮะพญานาคที่นี่นะครับผมจะดูแล้วก็วิธีการสังเกตนะสังเกตเนี่ยที่เป็นเกล็ดๆเป็นน้ำหนามเนี่ยหลายคนหลายท่านอยากรู้นะฮะนี่คืออะไรเป็นอะไรนะฮะจริงๆมันจะเป็นยอดของแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีหมุนซ้ายหมุนขวาเดี๋ยวฟังอธิบายจากท่านที่เขาดูแลแล้วมีความรู้ตรงนี้ที่อยู่มานานแล้วเป็นคนพื้นที่ด้วยนะครับ จะให้ความรู้ความกระจ่าง แล้วก็แนะนำวิธีไหว้ แนะนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเราต้องไหว้ต้องทำยังไง บางคนทำผิด บางคนทำไม่ถูกว่าการไหว้ที่คำชะโนดนี่มีอะไรบ้างต้องทำอะไรบ้างนะ ข้อ1ข้อ2ข้อ3นะเดี๋ยวมีผู้รอบรู้หรือผู้รู้ที่อยู่ที่นี่นะบอกท่านผู้ชมนะครับ
ตัด
เดี๋ยวไปจบแปะไป
ไปต้น เดี๋ยวไปคุมต้น
คือมาใช่ไหมว่าเล่นเอา
ไปสุดเลย
แล้วก็ไปต้นกลางไปต้นสองต้นนู่นด้วยอย่างเงี้ยเล่นได้
เหมือน